เออทำไมพ่อกรนเสียงดังขนาดนี้อะ
ก็พ่อใช้หมอนอันนี้ไง
เสียงดังมากอะ Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Hi everyone. Say hi darling.
Hello.
<laughs> วันนี้นะคะแม่เมย์ก็จะมารีวิวหมอนที่ Daddy Gandalf นอนให้ดูนะคะ จากคราวที่แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วที่แม่เมย์เนี่ยซื้อหมอนใหม่ให้ Daddy Gandalf นะคะ ปรากฏว่าหมอนใบนี้มันตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามเนาะว่าแม่เมย์เนี่ยซื้อหมอนที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็มันช่วยอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะแม่เมย์ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าไอ้หมอนที่ Daddy Gandalf ได้มาเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วนะคะไม่ได้เจาะรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้มาเนาะก็ Daddy Gandalf เนี่ยก็ลองมาหลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ได้มาเนาะก็ปรากฏว่าหมอนใบนี้นะคะทำให้ Daddy Gandalf เนี่ยไม่ค่อยนอนกรนแล้วนะคะ Hi everyone, I just want to speak about the pillow what my husband have, because last time I bought new pillow for my husband, and then uh, this pillow, it's really good for him. This pillow, it make him that not snoring from last time that I bought new pillow for him. So uh, this time we want to come and sharing about why the pillow it make him not snoring. How do you feel with the pillow?
I'm telling you everyone, this pillow is the best I ever in my life have.
You said this pillow is the best. Why you still have the own pillow?
I
<laughs>
I still have to have my head high, but when I sleep in the night, I use the other pillow. The pillow I have is like the other pillow, but it's not as good as the other pillow.
This pillow make you snoring. <laughs> คือคือหมอนใบนี้นะคะเอ่อที่ Daddy Gandalf เนี่ยจะต้องนอนสองใบเนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ Daddy Gandalf ตื่นใช่ไหมคะ Daddy Gandalf เนี่ยจะต้องมีหมอนอีกใบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้ Daddy Gandalf เนี่ยสูงขึ้น เพราะว่าเวลาที่ Daddy Gandalf นะคะดูแท็บเล็ตมันก็จะไม่ถึงแล้วคอมันก็จะต่ำเกินไป ก็เลยเอ่อต้องมีหมอนอีกใบหนึ่งเวลาที่ Daddy Gandalf เนี่ยดูแท็บเล็ตนะคะ แต่ว่าพอเวลานอนแล้วเนี่ยแม่เมย์เนี่ยจะต้องเอาหมอนใบนี้นะคะ ออกให้ Daddy Gandalf นะคะ Can I borrow short time? โอเค ก็มีคนสงสัยนะคะว่าหมอนใบเนี้ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เมย์จะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวนะ เอากล่องมาให้ดูเนาะ หมอนใบนี้นะคะ เรียกว่าหมอน TEMPsoft นะคะ เป็นหมอนเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของมันนะคะ ก็จะมีแพดเจล มีความนุ่ม ปรับอุณหภูมิตามร่างกายได้ค่ะ หมอนใบนี้นะคะ ก็จะมีสามแบบนะคะ คือสามแบบสามสไตล์ให้เราได้แบบว่าเลือกใช้ เขาก็จะมีตั้งแต่รุ่น Standard Contour Space Curve นะคะ การใช้งานของแต่ละรุ่นนะคะ ก็แตกต่างกันไปนะคะ อย่าง Standard เนี่ย ก็จะสำหรับคนรูปร่างใหญ่ สรีระใหญ่ น้ำหนักมากอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าง Daddy Gandalf นะคะ ก็น้ำหนักเยอะนะคะ ก็จะเหมาะกับรุ่น Standard นะคะ เขาบอกว่ารุ่น Standard นี้นะคะ จะทำให้หลับสบายแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เสียงดังมากอะ เออทำไมพ่อโกนเสียงดังขนาดนี้อะ
ก็พ่อใช้หมอนอันนี้
บอกแล้วว่าอย่าให้อย่านอนหมอนแบบนี้ เวลานอนแบบนี้ทีไรชอบเอาหมอนนี้มา นอนเนาะ
อืมต้องนอนหมอนนี้
อ่า เคโอพ่อนี่นอนเงียบกิ๊บเลยอะ
ใช่
หลับสบาย ไม่ส่งเสียงแล้วนะเคโอเราสบายหูเราไม่ต้องนอนปิดหูกันแล้วใช่ไหมเคโอ
ถ้านอนกลาง อือฮึ
ปกติเคโอต้องนอนปิดหูใช่ไหมคะ
ปกติตีห้านี้ตื่นมาปิดหู
ต้องตกใจใช่ไหม ตกใจใช่ไหม
แต่ช่วงนี้ตื่นแปดโมง
แม่นะไม่ได้นอนเลยนะ
อืม
แล้วก็รุ่น Contour นะคะ เขาบอกว่า Contour เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับคนนอนตะแคงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนอนตะแคงแล้วก็มีอาการกรนมากนะคะ ก็ให้ใช้หมอน Contour นะคะ แต่เขาไม่ได้การันตีเรื่องรักษาอาการนอนกรนนะคะ เพียงแค่มันจะช่วยให้ลดอาการนอนกรนนะคะ ส่วนรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Space Curve นะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบนอนหงายหมอนต่ำนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ ก็ถ้าใครที่มีปัญหาทางด้านไหนนะคะ ก็ลองใช้หมอนให้ตรงกับความต้องการของตัวเองนะคะ มันก็จะได้ทำให้เราเนี่ยนอนหลับพักผ่อนได้สบายนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ Darling, how do you feel with the pillow?
Extremely good.
Do you like this pillow since you got it?
Yeah, now I can tell you this pillow is pretty good. If I knew about it just let's say two months ago, I would buy it because it's so. Also, I, I don't snore. Ask my wife.
Could you hear yourself when you're snoring?
No, but my wife always open my mouth.
<laughs> I open your mouth.
And then I wake up, and now she don't do it anymore.
I I open your mouth often time, right? And you don't sleep good, right?
Yeah, and, and no, that's really uncomfortable.
<laughs> Because um I have to wake you up every time. <laughs>
And now I got a pillow actually, and when I move my head and stuff, it's cold where I put my head.
What about when you sleep longer time? Do you get cold? Or you have to uh, take your head up before?
I have, I have to move my head and lie down, 'cause I heat the pillow up where I lie. But if I move my head just five centimeters, then it's cold again.
One to ten, how much you give for the pillow?
This pillow I give it like eleven.
<laughs> Eleven. You give over the the score, huh?
It is it's unbelievable good. Thank you, F N. You are the best.